นี่ครับผัดกันสดๆหลังร้านเลย เอาแกงไก่บ้านถุงหนึ่ง
กล่อมให้เด็กอยู่นี่ก่อนให้พ่อแม่
ร้านนี้ก็เป็นพริกแกงสูตรจันทบุรีแท้ๆเลยใช่ไหม ครับ
แท้แท้ของแท้เลยจ้าของแท้
ความน่ากินนะครับ หมูกระดูกอ่อนไก่บ้าน
พี่รับอะไรคะ
กวาง
ด้วยกันเหรอคะ
อันนี้เป็นปลาดุก นี่เป็นหมูป่า นี่ครับผัดกันสดๆหลังร้านเลย เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ขายตั้งแต่ที่นี่ขายตั้งแต่บ่าย 3 โมงค่ะ
อ๋อบ่าย 3ก็ออกแล้ว
นี่อย่างเดียวนะคะ
ก็จะผัดตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่หมดก็เติมหมดก็เติมค่ะพี่
แล้วปิดร้านกี่โมงครับ
ปิดประมาณที่นี่ปิดประมาณ2 ทุ่มกว่าค่ะ
อ๋อ
ของพี่ประมาณ
ร้านนี้เขาอยู่ที่ตลาดนินจา
อันนี้สั่งได้เลยไหมคะ
ที่เรารู้จักกันในชื่อ ตลาดมืดนะครับ ก็จะอยู่ที่สี่แยกพลับพลาเลยอยู่ด้านหลังสุดโซนต้นไม้นะครับ ก็ทำน่ากินมากเลย
พี่รับอะไร เอากวาง2 ถุงแล้วก็ไข่ต้มถุงหนึ่งค่ะ มีหลายสาขานะคะ สาขาหาดวอนก็มีนะคะ
อยู่ตรงไหนครับหาดวอน
ตรงหลังมอบัวค่ะพี่
อ๋อ
แถวโรงน้ำปลาค่ะ
ครับ เป็นร้านเลยใช่ไหม
เป็นตลาดนัดเหมือนกันค่ะ
อ๋อเป็นตลาดนัด
ตลาดนัดกับบ้านๆกับข้าวนะคะ
ครับ ข้าวแกงถึงพริกถึง เครื่องนะฮะ
พี่ฟางสองกับอะไรนะคะ ไข่ต้ม สอง
เอา หมูป่า ก็ไก่บ้าน แล้วก็หมูป่า